ตำรวจนำฟูกเบาะมารัดรอบต้นไม้ที่เกิดเหตุบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ตรงข้ามซอยเฉลิมพระเกียรติ 61 และ 63 เพื่อจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของนายชูวงษ์แซ่ตั้ง จากนั้นนำรถยนต์ยี่ห้อเล็กซัสรุ่น LX 470 สีทองซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันที่พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรขับในวันเกิดเหตุ โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการเซตอุปกรณ์ด้านเทคนิคทั้งในส่วนของระบบเบรกและแอร์แบ็กให้มีความคล้ายกับรถคันที่เกิดเหตุมากที่สุดโดยใช้หุ่นเป็นตัวแทนของนายชูวงศ์นั่งเบาะข้างคนขับพร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด 3 ตัวไว้ภายในรถ ส่วนกระดาษสีและจุดเซ็นเซอร์สีส้มถูกติดประมาณ 13 จุด โดยเน้นฝั่งที่นายชูวงศ์นั่งเพื่อตรวจหาจุดกระแทกแรงเหวี่ยงและทิศทางการเคลื่อนไหว เพื่อนำมาวิเคราะห์สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายชูวงศ์แซ่ตั้ง การทดลองขับในระยะความเร็วเริ่มจาก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและทดสอบอีกครั้งในระยะความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อนำมาเปรียบเทียบจากนั้นเลี้ยวรถเข้าซอยพุ่งชนกับต้นไม้วิธีนี้เจ้าหน้าที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนตรวจสอบระยะความเร็วการเกยฟุตบาทและแรงกระแทกภายในรถโดยดูจากภาพที่โน้ตบุ๊กที่ใช้เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดเพื่อพิสูจน์หลักฐานตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าทำให้เสียชีวิตได้จริงหรือไม่ ส่วนลูกศรสีเหลืองถูกวางไว้บนทางเป็นจุดสัญลักษณ์ที่พบนายชูวงศ์เสียชีวิตการทดลองในส่วนนี้จะต้องขับรถยนต์ให้ล้อขวาวิ่งทับจะได้ตรงตามทางที่นายบัญญินอ้างว่าขับรถชนต้นไม้ ซึ่งตลอดเหตุการณ์จำลองมีผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศทั้งไทยญี่ปุ่นและมาเลเซียเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย การจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ทนายความญาติของนายชูวงศ์แซ่ตั้งได้เข้าร่วมสังเกตการณ์โดยยอมรับว่าไม่มีความกังวลเพราะการรวบรวมพยานหลักฐานจะต้องดูจากความเป็นจริงและพยานแวดล้อมและเชื่อมั่นกับหลักกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ครั้งนี้
ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์หมดเนี่ย คุณยืนอยู่ก็วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะครับทุกอย่างเมื่อมันไม่มีสิ่งใดที่พิสูจน์ได้ก็คนสองคนนะครับ คนสองคนก็จะบอกได้ว่าวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเมื่ออีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งอยู่ นะครับก็ต้องพิสูจน์กันในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์นะครับเอามาช่วยครับ
เหตุการณ์จำลองอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นความประสงค์ของทางญาตินายชูวงศ์ได้ร้องเรียนให้ตำรวจช่วยรื้อคดีขึ้นมาใหม่เพราะเชื่อว่านายชูวงศ์ตายผิดธรรมชาติผลการสรุปการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดจะถูกนำไปหาข้อพิสูจน์และตรวจวิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการขับรถยนต์ในระยะ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นเหตุให้นักธุรกิจรายใหญ่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงหรือไม่ นิชาพัฒน์ อินทรกล่อมรายงาน